พี่ปูหนูขอละ
บาปมาก
บาปมากเหมือนใครก็ได้ บาปมาก
ออกไปเยอะก็เลยลดให้อีก10คู่นะ อ่ะปักให้นะคะ
ไม่มีเพลงให้หนูเลยเหรอ
เลยอ่ะ อ้าว
เงินทองมันเป็นของโลก
เอาไดออสแล้ว
ไม่ดีแล้วก็ไม่งอแงนะคะ
ไป
อะไรนะ
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆ
ลำโพงชอบลำโพงมากลำโพงนั้นมีขายนะจ๊ะ
ฮ่าฮ่า
เอาปักลำโพงหน่อยค่ะ
คุณพาพี่อะไรคุณบุ๋มนะเนื้อวะ
เอาลองปักลำโพงให้แบบ
อ้าวลำโพงมา
ไม่เอาเผื่อคนแคปเอากระเด็ดตัวเองมาถือดีกว่า
ลำโพงเหลือ990จ้ะ
ไป
คิวเต้นด้วยตี อุ้ย
ลำโพงเสียงดีมากจริงปะ
ลำโพงเหลือ990
ลำโพงอะไรนะ
เหลือ990
เดี๋ยว990